50 up ชวนเที่ยว วันนี้เราชวนกันมาทานบุฟเฟ่ต์ต๊อกป๊กกี่ ที่ร้านป๊อกกี่คลับ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซอยงามวงวาน 52 หรือที่เด็กเกษตรเรียกว่าโฮมวิลเลจ ป๊อกกี่คลับ มีต๊อกทั้งหมด 5 รส ซึ่งแต่ละรสเนี่ยอร่อยมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆมาแนะนำให้ลองชิมทุกรสนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีโอเด้ง มีไก่ทอดอยู่ 2 รสชาติ มีเกี๊ยวทอด มีสาหร่ายทอด เกี๊ยวทอดกับสาหร่ายทอดนี่เอามาทานกับต๊อกบกกี่จุ่มลงไปในน้ำซุปร้อนๆแล้วกินอร่อยมากครับ เดี๋ยววันนี้เราตามน้องซีไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายในร้านอาหารเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โฮมวิลเลจนะคะ คือโฮมวิลเลจอยู่ตรงข้ามกับเกษตรเลยค่ะ เราก็จะมากินร้านที่ชื่อ Poki Club กันค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยมาทาน ทางร้านก็จะมีป้ายอธิบายวิธีนะครับ การปรุงซอส ปรุงน้ำซุป ว่าอะไรยังไง หรืออธิบายวิธีการทำข้าวผัดเกาหลีได้ด้วยตัวเอง ที่ไหนยอดฮิตครับเนี่ย
น่าจะเป็นอันนี้กับอันนี้ค่ะ
อันนี้ยอดฮิต
ใช่อันนี้จะเป็นต้นฉบับอันนี้จะเป็นต้นฉบับค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบเผ็ด
เพราะมันเผ็ดหรือเปล่า
spicy ขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่ชอบทานเผ็ดนะคะ
แล้วถ้าเกิดลองล่ะ ลองลงมาล่ะ
ถ้าเราจากสองอันนี้เหรอคะ
อืม
ก็จะเป็นอันนี้มั้งคะอันนี้จะเป็นซอสหวานนะคะ
โอเค
ซอสหวานซอสดำหรือว่าอันนี้ก็ได้อันนี้จะเป็นหม่าล่าที่เป็นแบบเผ็ดนะคะมันเป็นกลิ่นหม่าล่า
อืม โอเค ตามตักอะไรเนี่ย
ตักซอสที่นี่เราจะต้องปรุงซอสกันเอง มีหลายซอสให้เลือก ตักเกี๊ยว ที่นี่เกี๊ยวอร่อยมาก
ทานต๊อกบกกี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำข้าวผัดเกาหลี มีมาม่าเกาหลีด้วย นี่อะไรอะลูก
ซอส มีไส้ฟักทองไส้มันม่วงแล้วก็ไส้ชีส ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในร้าน Poki Club กันแล้วนะคะ ก็มาเริ่มทานกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจาก ที่ร้านนี้เราจะต้องไปตักซอสกันเอง นี่ ของเราเราตักซอสแบบดั้งเดิมผสมกับแบบเผ็ดพิเศษ ดั้งเดิม1ช้อนเผ็ดพิเศษ2ช้อน เรามาเทลงไปเลย
ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราเริ่มใส่เนื้อสัตว์เนื้อหมู
ใส่ลงไปเลย
อันนี้เป็นเนื้อหมูกับอะไรเบคอน
เบคอน อยากกินแบบไหนเลือกได้เลยที่ร้านมีให้เลือก
ที่นี่เบคอนอร่อยใช่ไหม่
ใช ต่อไปเราจะใส่ต๊อกโบกิกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็น signature ของร้านเขาเลย ไป
มันมีต๊อกอะไรบ้างอะหมูซี
มีต๊อกข้าว
ต๊อกข้าว
ต๊อกข้าวจะมี2ไซส์ อันนี้เป็นไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่อยู่นะ อันนี้เป็น ต๊อกฟักทอง อันนี้ต๊อกชีส
ต๊อกชีสโอเค
และสุดท้ายต๊อกมันม่วง
ต๊อกมันม่วง
ไปใส่กันเลย ต่อไปเราจะใส่โอเด้งกันนะคะ หรือเต้าหู้ปลา น่ากินใช่ไหม มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะใส่ผักกัน ไป หอมใหญ่ ผักกาดขาว แครอท เห็ดเข็มทองกับเห็ดออริจิน แล้วก็มีเบบี้กวางตุ้ง สุดท้ายเราจะโรยหน้าด้วยต้นหอม
ญี่ปุ่นต้นหอมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ต้นหอมญี่ปุ่น ร้านนี้มีมาม่าให้ด้วยนะคะ ก็มาใส่มาม่ากันดีกว่า เรามาคอยชิมกันเลยดีกว่า มา เรามาชิมต๊อกชีสกันดีกว่า อร่อยมันๆ ถึงชีสที่ออกมา
อืม
อร่อยอร่อยมาก
ชีสอร่อยไหมอ่ะ
ชีสมันๆอร่อย
เบคอน อือหือมีนิ้วมันแทรก อือหือนุ่มอร่อย
สีสันน่ากินนะ เดี๋ยวทอด จุ่มๆกินอร่อยนะ ร้อนๆหน่อย สาหร่ายห่อวุ้นเส้น ทอดอร่อย เปรี้ยวเผ็ด ประมาณนั้น
เดี๋ยวทอดรสชาติแบบไหนอ่ะ
กรอบเหนียวเหนียวกรอบๆนะ ข้างในก็มีเป็นเหมือน หมูสับแล้วก็ผักแล้วก็ เส้นเกาหลีอ่ะ
อืม
รสชาติก็อร่อย
อันนี้คืออะไรครับจาน
ไก่ทอดแบบหวานครับ ชิมเลยนะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
หวาน ซอสเขาหอมแล้วก็หนังไก่กรอบข้างในนุ่ม อร่อยดีครับ
ไก่ทอดรสเค็มมาชิมกันนะคะ มีรสชาติค่อนข้างออกหวานหวานเค็มๆ ไม่ได้เค็มขนาดนั้น แล้วก็ กัดไปมีความนุ่มกรอบ เคี้ยวๆไปจะมีกลิ่นหอมของงาขึ้นมาด้วยค่ะ อร่อย มาชิมกันนะคะ
กินต๊อกเสร็จแล้ว พนักงานบอกว่าข้าวผัดเกาหลีก็ทำง่ายๆ เอาน้ำที่เราเหลือ เมื่อสักครู่ที่เรากินเนี่ย แล้วก็เอาเครื่องใส่ลงไป แล้วก็ปรุง
ผัดให้เข้ากันเนาะ
นะครับอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเมนูปิดท้าย หลังจากกินต๊อกบกกี แล้วก็ โรย สาหร่ายลงไปเลย ตามด้วยหอม ต้นหอมลงไป เสร็จแล้ว เอาละกินกันเลย
ก็นี่คือต๊อกทั้งหมดของร้าน Poki Club นะคะ จะมีต๊อกฟักทองต๊อกชีส ต๊อกมันม่วง ต๊อกข้าว แล้วก็ต๊อกแป้งด้วยค่ะ มาชิมกันให้ได้นะคะ อร่อยมากเลย
โป๊กกี่คลับ เป็นร้านที่เหมาะกับการมานั่งสังสรรค์กับเพื่อนฝูงและครอบครัว อิ่มอร่อยแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ